Mint Sawittree มาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mint Sawittree Channel นะคะ วันนี้มิ้นจะพาทุกคนไปกินหมูกระทะบุฟเฟ่ที่ร้านอาป๋าหมูย่างเกาหลีสาขาบ้านโป่งนะคะ เขาบอกว่าร้านอาป๋ามีของกินให้เลือกมากมายเลยนะคะ ไม่ได้มีแค่หมูกระทะนะคะ แต่ยังมีอาหารทะเลแบบจุกๆ ให้เราเลือกกินได้ไม่อั้นนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านอาป๋าเลยนะคะทุกคน
มาจ้า ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านอาป๋าหมูย่างเกาหลีบ้านโป่งแล้วนะคะ อันที่เห็นนี้มันก็จะเป็นโซนอาหารทะเลนะคะ เป็นตู้ที่ใส่กุ้งเป็นๆเลยนะคะทุกคน กุ้งสดมากๆเลย เราสามารถตักได้เองไม่อั้นเลยนะคะทุกคน บุฟเฟ่ต์ในราคา 319 บาท กินได้ทุกอย่างที่อยู่ในร้านเลยค่ะ นี่นะคะ พอเราตักเสร็จแล้วเราก็เอามาน็อกน้ำแข็งที่เขาเตรียมไว้ให้ได้เลยค่ะ ตักได้เท่าไหร่ตักได้เลยนะคะ แต่ตักไปแล้วต้องทานให้หมดด้วยนะคะทุกคน ส่วนตรงนี้จะเป็นโซนอาหารทะเลนะคะ โซนอาหารทะเลก็จะมีหมึก มีหนวดหมึก มีหอยเชลล์ มีหอยหวาน มีกุ้ง แล้วก็มีปูนะคะ กุ้งถ้าใครไม่อยากกินแบบเป็นๆ เขาก็มีแบบที่น็อกน้ำแข็งให้แล้ว ให้เราเลือกได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปูนะคะ เราสามารถตักเองได้เลย กินเท่าไหร่ก็ได้ ตักเท่าไหร่ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอยหวานนะคะ จะบอกว่าหอยสดมากๆเลย แล้วกรอบมากๆเลยนะคะทุกคน น่ากินไหมคะ ตักได้เลยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นหมึกนะคะ หมึกก็จะมีทั้งหมึกกล้วยที่มีไข่ แล้วก็เป็นหมึกกระดองค่ะ เราก็เลือกเองได้เลยนะคะ เขาจะมีเขียงกับมีดไว้ให้เราทำความสะอาด มีน้ำไว้ให้เราล้างด้วยนะคะ เราก็เลือกได้เลยปลาหมึกแบบจุกๆค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนบาร์เนื้อนะคะ ทุกคนสายเนื้อไม่ควรพลาดนะคะ จะมีทั้งเนื้อสไลด์ เนื้อหมักแล้วก็มีสไบนางนะคะ เราก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นโซนน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มโซนอาป๋าจะบอกว่าเด็ดมากค่ะ น้ำจิ้มเขาแซ่บมากค่ะทุกคน ดูสีสิคะน่ากินไหมคะ มีให้เลือกตั้ง4แบบเผ็ดน้อยเผ็ดมากเลือกได้เลยนะคะ ต่อไปส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นบาร์หมูค่ะทุกคน เป็นบาร์หมูเราสามารถตักเท่าไหร่ก็ตักได้เลยนะคะ มีหมูหลายอย่างให้เราเลือกหมูหมักหมูสไลด์ตับหมักตับสไลด์ เบคอน ลูกชิ้น แฮมเราเลือกได้หมดเลยค่ะ ชอบแบบไหนกินแบบนั้นเราจะบอกว่าหมูหมักกับหมูสามชั้นของอาป๋า อร่อยมากหมักได้อร่อยมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึก ต่อไปก็จะเป็นโซนสเต็กนะคะ เป็นบาร์สเต็กค่ะ สเต็กนี่จะมีพนักงานย่างให้เราเลยนะคะ บาร์สเต็กก็จะมีเป็นสเต็กแซลมอน มีสเต็กหมูแล้วก็สเต็กเนื้อนะคะ ชอบกินแบบไหนอยากกินแบบไหนบอกพนักงานได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนต่างๆที่อยู่ในร้านอาป๋านะคะ ทุกคนจะบอกว่า โซนอาหารเยอะมากค่ะทุกคนกินกันไม่หวัดไม่ไหวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนอาหารทอดนะคะ เป็นของทอดเหมาะสำหรับเด็กๆนะคะ ก็จะมีพวกเฟรนช์ฟรายไส้กรอกชีส มีนักเก็ตนะคะ ต่อไปก็ตรงนี้จะเป็นโซนของ น่าจะเป็นโซนของยำนะคะ เป็นบาร์ยำค่ะ มีพนักงานยำให้นะคะ อยากได้ยำแบบไหน อยากได้ยำกุ้งหอยปูปลา อยากได้ยำปลาหมึกสั่งได้เลยค่ะ ต่อมาอันนี้เป็นบาร์หอยนางรมทรงเครื่องนะคะ ก็จะมีพนักงานแกะให้ หอยนางรมเป็นฝาเลยค่ะ ตรงนี้เป็นบาร์ปูดองนะคะ มีปูมีกุ้งมีแซลมอนดอง แล้วก็เลือกได้เลยนะคะ ว่าอยากกินแบบไหน พนักงานจะเสิร์ฟให้แล้วก็ราดน้ำจิ้มให้เรียบร้อยเลยค่ะ จะบอกว่ากุ้งดองกรอบและอร่อยมากนะคะ น้ำจิ้มก็เด็ดสุดๆเลยค่ะ ต่อไปเป็นบาร์เป็ดนะคะ บาร์เป็ดย่างใครไม่มาไม่กินถือว่ามาไม่ถึงนะคะ เอ๊ะนี่ใครมาอยู่ในเฟรมของเราเนี่ย อ้าวนี่มันแม่มิ้นเองนะจ๊ะ ต่อไปเราก็ไปดูโซนอาหารหวานนะคะ เป็นโซนของหวานนะคะ มีน้ำแข็งใสให้เราเลือกชิมเลือกกินได้นะคะ มีลอดช่อง มีสารพัดอย่างเลยค่ะ ทุกคนเฉาก๊วยก็มีมันเชื่อมก็มีนะคะ แล้วก็เป็นโซนเบเกอรี่นะคะ จะมีทั้งขนมเค้ก มีวุ้นนะคะ เราก็เลือกทานได้เลย ต่อไปก็จะเป็นโซนผลไม้ค่ะ ผลไม้ต่างๆ ใครชอบอะไรก็ตักได้เลยนะคะ ตรงนี้บริการตัวเองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของผักต่างๆนะคะ ไข่ไก่ก็เลือกได้เลยหยิบได้เลยกี่ใบก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นโต๊ะของเรานะคะ อาหารก็จะมีแบบบางส่วนนะคะ เพราะว่า ตักไปถ่ายไปค่ะ นี่จะเป็นแซลมอน เป็นกุ้งดอง เป็นปูดองนะคะ วันนี้ มินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอตัวไปกินอะไรแซ่บๆก่อนนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Mint Sawittree Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะมาทำคลิปดีๆให้ดูต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย